โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศ ตอนที่ ยี่สิบสอง กองทัพหนู ผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล จี ห้า อีกคนเมื่อเห็นฉากดังกล่าวแวบแรกเขาตกใจ แต่ก็ไม่ถึงขั้นตื่นตระหนกใดๆ แม้ฉินเฟิงจะสามารถเอาชนะสหายของเขาได้แต่ในมุมมองของเขาฉินเฟิงก็ยังไม่ใช่คู่มือตนอยู่ดี เพราะอย่างไรเสียอายุเขาก็ปาไปกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ฝึกฝนมาได้หลายปีกำลังภายในของเขาเอ่อล้นหากถ้าเปรียบดังเส้นไหมก็เหมือนไหมยาวสี่เส้นแล้วกำลังภายในของฉินเฟิงจะเกินกว่าเขาได้อย่างไร ดังนั้นชายคนนี้จึงก้าวออกมา กวาดขาเตะฉินเฟิงไม่อนุญาตให้ศัตรูซ้ำสหายเลเวล จี สาม แน่จริงก็เข้ามา ฉินเฟิงไม่เผยถึงความอ่อนแอแม้ศัตรูจะมีสองคนแต่เขาก็เลือกปะทะเข้ากับผู้ใช้วรยุทธ์ จี ห้า โดยไม่รังเล ทั้งสองระเบิดกำลังลบอันแข็งแกร่งกร้าวเข้าใส่กัน กำลังภายในห่อหุ้มร่างกายซัดเข้าใส่อีกฝ่ายเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง สองฝ่ายยังคงปะทะกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งร่างกายเริ่มเกิดความรู้สึกเจ็บปวด ระยะเวลาที่ฉินเฟิงใช้ฝึกฝนกำลังภายในน่ะสั้นมากแค่สิบวันเท่านั้นแม้จะยังไม่ถึงครึ่งเดือนแต่มันก็ส่งผลให้ต้องสูญเสียเรี่ยวแรงไปเป็นอย่างมาก หากเปรียบกับกำลังภายในเหมือนดังเส้นไหมกำลังภายในของฉินเฟิงก็เป็นเพียงไหมหนึ่งเส้นอันเล็กจ้อยเท่านั้น เต็มที่ก็ทานทนได้แค่ห้านาที ในขณะที่อีกฝ่ายสามารถทานทนได้เป็นระยะเวลานานกว่าฉินเฟิง ฮ่าฮ่าเจ้าหนูสภาพเริ่มดูไม่ได้แล้วนะ ผู้ใช้วรยุทธ์โบราณผุดยิ้มสยองกร้าวขณะเดียวกัน จี สาม ก็เข้ามาร่วมวงโดยใช้มืออีกข้างที่กุมมีดอยู่แทงเข้าหาเขา ใครบอกว่าสภาพฉันดูไม่ได้ลองดูให้เต็มตาซะ ห้านิ้วกลางออกฉินเฟิงเปลี่ยนกำปั้นเป็นฝ่ามือในฝ่ามือแรกเกิดแรงดึงดูดอย่างร้ายแรงขึ้นทันที กลืนดารา ทันใดนั่นเองสนามพลังพลันระเบิดออกกลืนดาราเริ่มสำแดงพลังของมันออกมา ภายใต้สนามพลังนี้กำลังภายในของผู้ใช้วรยุทธ์โบราณทั้งสองรังไหลออกมาอย่างรวดเร็วจนเกือบจะแหล่คล้ายกับน้ำวนวิ่งเข้าหาฉินเฟิง ฉินเฟิงรู้สึกเพียงแค่ว่าในช่วงเวลานั้นกำลังภายในตรงตันเถียนที่แห้งเหือดถูกเติมเต็มอย่างรวดเร็วนอกจากนี้กำลังภายในที่เปรียบดังไหมเส้นบางๆก็ยังคงขยายความยาวขึ้นตลอดเวลาความจุในตันเถียนเพิ่มพูนอย่างกระทันหันจำนวนเส้นไหมในตันเถียนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว สองเส้น สามเส้น ไม่นะ ผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล จี สาม ดิ้นรนอย่างบ้าคลั่ง ทว่าในไม่ช้าเขาก็สูญเสียพละกำลังไปอย่างรวดเร็ว กำลังภายในกลายเป็นว่างเปล่าโดยสิ้นเชิง วรยุทธ์โบราณที่ฝึกฝนมานานปี สลายหายไปจนสิ้น อีกด้านหนึ่ง ผู้ใช้วรยุทธ์ จี ห้า ที่แกร่งยิ่งกว่ากลับสามารถหลุดพ้นจากการควบคุมของกลืนดารามาได้ แต่กำลังภายในร่างกายส่วนใหญ่ได้หายไป ตรงกันข้ามกลับเป็นฉินเฟิงที่เติบโตขึ้น ท่ามกลางช่วงเวลาพลิกผัน ฉินเฟิงเร่งโจมตีอย่างดุเดือดอีกครั้ง ไหนลองบอกมาสิว่าตอนนี้ใครกันที่สภาพดูไม่ได้ เลิกแล้วต่อกันเถอะ ผู้ใช้วรยุทธ์ จี ห้า ตื่นตระหนก พวกเรายังไม่ได้ทำอะไรกับเธอเลยแท้ๆ แต่เธอกลับฆ่าพวกเราไปตั้งสามคน ขอให้จบเพียงเท่านี้เถอะ แล้วพวกเราจะทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณพูดจริงเหรอ น้ำเสียงของฉินเฟิงคล้ายลังเล ความหวังลุกพรึบขึ้นในแววตาของผู้ใช้วรยุทธ์ จี ห้า ทันที ทว่าก่อนที่จะได้ลงมือทำอะไร ในวินาทีต่อมา ฝ่ามือก็ประทับลงบนตันเทียนของเขาเสียก่อน แต่โชคร้ายหน่อยนะ ที่ฉันไม่ใช่มือใหม่ให้มาหลอกกันได้ง่ายๆ อาศัยเพียงลมปากโง่ๆเช่นนี้ หากเป็นพวกมือใหม่มันก็ยังโอเค แต่คิดจะหลอกชินเฟิง ช่างน่าขบขันเสียจริงๆ ทักษะรับกลืนดาราปะทุออกมาอีกครั้ง ด้วยการดูดกลืนระยะประชิด คลื่นกำลังภายในของอีกฝ่ายเลยไหลออกมาอย่างรวดเร็ว พุ่งเข้าสู่ร่างของชินเฟิง อย่างไรก็ตาม กำลังภายในของชินเฟิงนั้น เพียงเพิ่มขึ้นเป็นสองเส้นไหม มันก็หยุดการดูดกลืน ในขณะที่ร่างกายของผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ จี ห้า ดูซีดเซียว สูญสิ้นความแข็งแกร่งไป แน่นอนว่าพวกเขายังคงมีพละกำลังทางกายภาพ หากแต่ในด้านกำลังภายในจะต้องเริ่มฝึกฝนมันใหม่อีกครั้ง เสี่ยวจิงได้มาถึงก่อนหน้านี้แล้ว และเห็นว่าชินเฟิงไม่ได้ด้อยไปกว่าสองมือฉมังที่ออกล่ามานานปีเลย ในสายตาของเธอบังเกิดความหวาดหวั่นอย่างรับอย่างล้ำลึกขึ้นอย่างกระทันหัน ชินเฟิง แล้วพวกเราจะทำยังไงกับสองคนนี้ดี เสี่ยวจิงเกิดความร้อนรนเล็กน้อย ปืนจักรกลในมือของเธอเริ่มสั่นไหว ไม่ช้าก็เร็ว เธอจะต้องปรับตัวให้เหมาะสมกับสภาพชีวิตในปัจจุบัน ลงมือซะ เสียงของฉินเฟิงเย็นเยียบ ฝ่ามือฉกออกไป ตัดทำลายลำคอของหนึ่งในผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ แกรก เสียงลั่นของกระดูกทำให้เสี่ยวจิ้งสั่นสะท้าน ชินเฟิงยกเท้าข้ามศพศัตรูก้าวเดินออกไป ในขณะที่เสี่ยวจิงยังคงยืนนิ่ง แขนขาสั่นสะท้านยิ่งกว่าเดิม หากเป็นการต่อสู้ในทุ่งล่า ในหัวใจของเธอ แน่นอนว่าย่อมไม่ท้อถอย หากแต่ถ้าต้องเผชิญกับมนุษย์ มันเป็นอะไรที่โหดร้ายเกินไป ไม่เพียงเท่านั้น หากเธอไม่สังหารในวันนี้ ภายภาคหน้า พวกเขาจะต้องกลับมาแก้แค้นอย่างแน่นอน และยังมีแนวโน้มว่าจะไปทำการแจ้งรายงานเรื่องของเธอกับชินเฟิง เพราะอย่างไรเสีย คนเหล่านี้ก็คือผู้ที่ทางฐานมอบตาสัญลักษณ์โลโก้เลเวล G ให้ และเรื่องนี้จะลากยาวไปถึงศาลทหาร ไม่มีใครอยากติดคุก หรือต้องทำงานหนัก เป็นตัวรับกระสุนหรอก ปัง เสียงจากปากกระบอกปืนในมือของเธอดังขึ้น หลังจากนั้นไม่นาน เสี่ยวจิงก็วิ่งตามมาจนทันกับชินเฟิง ใบหน้าของเธอขมึงตึง คล้ายกับว่าเพียงข้ามคืน เธอก็ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ ตามร่างกายเริ่มปรากฏกลิ่นอายสังหาร ชินเฟิงกลับไปยังสถานที่ก่อนหน้านี้ และพบกับเสี่ยวไปที่กำลังก้มเลียขนสีขาวของมัน เฝ้ารอด้วยความเบื่อหน่าย ชินเฟิงยกวัตถุดิบขึ้นมา เมื่อมองท้องฟ้าเทียบกับเมื่อครู่นี้แล้ว มันดูจะหมองลงยิ่งกว่าเดิมเล็กน้อย พอชินเฟิงกับเสี่ยวจินเก็บวัตถุดิบต่างๆลงในรถ ล้อก็เริ่มหมุน วิ่งวิ่งข้ามผ่านพื้นดินที่ทรุดโทรม ชินเฟิงรู้สึกว่าบรรยากาศรอบตัวเริ่มแปลกๆ บังเกิดความร้อนใจอย่างน่าฉงน และเมื่อแสงเริ่มสลัวลง ประสาทในการรับรู้ของชินเฟิงก็เพิ่มสูงขึ้น หลังจากขับรถไปได้ห้านาที ชินเฟิงก็เหยียบคันเร่งอย่างกระทันหัน รีบติดต่อพื้นที่เพาะปลูกเร็วเข้า บอกพวกเขาไปว่ากองทัพหนูบุก เสี่ยวจิ้งตะลึง ในหัวใจเริ่มเกิดความหวาดกลัว เธอเรียกสติ หันมองออกไปทางนอกหน้าต่าง และค้นพบว่าหญ้าเบื้องล่างราวกับถูกลมพัดจนแนบกับพื้น ไม่สิ มีอะไรบางอย่างกำลังวิ่งพลุกพล่านอยู่ต่างหาก แม้เธอจะเห็นไม่ชัด แต่ก็พอจะได้เพ่งได้คร่าวๆ ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเท่ากับแขนของผู้ใหญ่กำลังวิ่งอยู่ เป็นหนูยักษ์กินพืช มันเป็นเรื่องจริง อย่างนั้นเหรอ ที่จู่ๆ ก็กองทัพหนูยักษ์ก็คิดบุกจู่โจมอย่างกระทันหัน แต่ไม่ว่ามันจะจริงหรือไม่ เสี่ยวจิงก็รีบทำการติดต่อกับหลีเว่ยทันที หลังจากหลายวันได้ผ่านพ้น เสี่ยวจิงมิได้โกรธเคืองหัวหน้าทหารที่หยุดเธอ ด่าเธอในตอนแรกอีกต่อไป ตรงกันข้าม เธอกลับชื่นชมในตัวเขาเป็นอย่างมาก ไม่นาน เธอก็ได้รับคำตอบกลับมา เธอแน่ใจหรือเปล่า กองทัพหนูไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดล้อเล่นนะ น้ำเสียงของหลีเวินเองก็มนลงเช่นกัน หนู หนูเองก็ไม่แน่ใจ ก็จะไปแน่ใจได้ยังไง เมื่อเสี่ยวจิงเองไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อน เอามาให้ฉัน ชินเฟิงร้องออกมา เสี่ยวจิ้งชะงัก แต่ก็รีบยื่นอุปกรณ์สื่อสาร ส่งให้ชินเฟิงอย่างรวดเร็ว หัวหน้าลี กองทัพหนูน่าจะถูกปลุกขึ้นมาเพราะพายุฝน จำนวนมีประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น ตัว เป็นกองทัพหนูขนาดเล็ก เตรียมการป้องกันไว้ให้ดี ถ้าหากมันไม่เกิดขึ้นจริง ก็ถือว่าเป็นการฝึกป้องกันพิเศษ ยามฝนพรำก็แล้วกัน หลีเหวินได้ยินเสียงเฉียบขาดของฉินเฟิง เขาก็เชื่อคำพูดของอีกฝ่ายโดยไม่รู้ตัว เข้าใจแล้ว ถึงแม้ว่าจะยังมีบางอย่างไม่มั่นใจ แต่เขาก็เลือกที่จะเตรียมพร้อม ภายในทุ่งล่า หนึ่งทีมของผู้ใช้พลังพิเศษกำลังไล่ล่าอย่างเมามัน ปุ๊ ใบมีดสามแฉกกระพริบไหว หนูยักษ์กินพืชถูกตัดหัวลง ฮ่าฮ่า วันนี้พวกหนูยักษ์มันกระตือรือร้นกันจริงๆ ทั้งๆที่ข่าวกรอน ตั้งครึ่งวันยังจับไม่ได้เลยสักตัว อีกสองสมาชิกจับหางหนูยักษ์ยกมันขึ้น ตามตัวของหนูยักษ์เต็มไปด้วยรูกระสุน เห็นได้ชัดว่าถูกปืนจักรกลฆ่าตาย เป็นการเก็บเกี่ยวที่ดีจริงๆ บอส แต่ฉันรู้สึกเหมือนว่าจะมีอะไรไม่ถูกต้องนะ วันนี้พวกหนูยักษ์มันเคลื่อนไหวผิดปกติเกินไป เฮ้ย คิดมากนะ ก็ฝนกำลังจะตก มันเลยว้าวุ่นใจเป็นธรรมดา เดี๋ยวก่อนบอส ดูนั่นสิ มีอะไรอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางแสงสลัว ไกลไปสุดเส้นขอบฟ้า บังเกิดขึ้นความมืดมิดกระเพื่อมไหว และเมื่อลองเพ่งมองอย่างรอบคอบ ก็จะพบว่ามันคือกองทัพหนูยักษ์กินพืช ในพริบตา สีหน้าของเราผู้ใช้พลังก็กลายเป็นบิดเบี้ยว เพเร็ว เสียงคนในทีมกรีดร้อง เสียดแทงขึ้นไปถึงฟากฟ้า